มากับล็อกเก็ตซี
ชอบนะ ก็ถ้าภูมิไปกับพี่ต้นในการภูมิก็ได้เป็นล็อกเก็ตซีเหมือนกัน
ใช่เหรอ
บอกแล้วเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะฝ่าฟัน
อยู่ในกล่อง
พี่ขอลองหน่อยดิ
ได้ครับ
ภูมิเกี่ยวเหยื่อผิดนี่หว่า
แม็กเวทมัน10 กรัมเนี่ยคันมันอ่อนจนผมไม่กล้าแคสอ่ะ
พี่ทำให้ดู
อันนี้10 กรัมเลยนะ
เออ เนี่ย
ผมว่าคันมันคุมปลาไม่อยู่ อุ้ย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  พี่ว่าคันมันย้วยไปไหม
เออ คันมันอาจิอ่ะภูมิ
ใช่ โคตรซิ่งเลยตัวนี้โคตรซิ่งเลย
ง่ายๆพี่สรุปสั้นๆนะพี่คันมันไม่ดีอ่ะ ใช่พี่ เออ สรุปสั้นๆเลยคันมันไม่ดีภูมิ
ซื้อมาทำไมเนี่ย แต่เอาไปตกช่วงโปงโคตรดีเลย
ทำไมเอะอะไรก็ต้องโกงวะ เฮ้ยทำไมมีเสียงไงวะภูมิ
มันมีอยู่ที่เดียว ฮะ มันมีอยู่แล้วพี่มันเป็นเอกลักษณ์
ของเล็บลอสใช่ไหม
ขึ้นขนาดนี้ไม่กัดได้ไง
บ้าบอคอแตกอีกทีดิ
เอ้ย
อยาก
คือบอกไม่กัดได้ไง ตัวเบ็ดนี้ขนาดนี้ ใส่แค่ตัวเดียวเนี่ย แล้วใส่สองมันกัดเจ โอ้ของปี บูบูบีบี
ไม่เอาสีแดงเปลี่ยน บอกแล้วใช้ชิมาโน่ หนูซิ่งว่ะ หนูหนูซ่าหนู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 ซิ่ง
จุ่มคันลงมาตรงๆเลย
ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
เยอะแยะไปหมด
เลือกไม่ถูกเลย
ตีกันให้หมดนะ
เอาให้หมดเลยอะฮะ
อ๋อ มีคนไม่ถูกเลย ไม่ขาดแล้ว เยอะแล้วแต่ตัวไม่มากเท่าไหร่ เฮ้ยแต่ใช้ได้ หมดลึกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย กี่เมตรนะพี่ สี่อ่ะไม่น่าใช้10 ตัน นี่จ้า ไม่กี่ตัวเนี่ย
ไมโครกัดในฝูงใหญ่ไอ้เนี่ยแต่ฝูงรอบๆนอกๆไม่ค่อยดูเหมือนไม่ค่อยติด active ตีเข้าวงใหญ่นะแม่งเอา ถ้าตีรอบนอกมันดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ทั้งหมดก็ยังไหว ต้องเสียงหล่อด้วยนะ
มีซ้ายเว้ยมีซ้ายเว้ย
โลด้วย
ทีลาขอที่คีบกับครีมหน่อย
หน้าเลย มึงจะตีไปทางไหนอะ
กูตีพันหน้า สักครู่นะ
เอามึงตีไปก่อนไป
อยู่ข้างล่าง
เนี่ยภูมิเราส่งเหยื่อลงไปหาปลาข้างล่างให้นาย ไอ้ภูมิปลาตัวนี้ไม่สู้สองตัว ตัวนี้ เออไซส์ร้อย
เอา กูหยุดปั่นอะกิน <laughs> แต่กูปั่นอะไม่กิน มึงเยอะตั้งนานแค่กะลีซีเนี่ยนะ
เกี่ยวข้าว
ตามมาแล้ว เฮ้ย ผมมีหนูตัวใหญ่ด้วยนะ
จำฟิววันเนี่ย
ฟิวว่อนเลยคุณ ก็ถึง15เดียว เออค่อยลงตรงที่หน่อยพี่ แต่ลงก็แดกนะ ถ้าถึง
โอ้ย
ไม่เป็นหัวนี่หว่า
ไอโบหรือเปล่าทำไมมันหนักขนาดนี้
สีป่ะแฟง
คุณทำไรทำไรบอกก่อนไอ้แฟงมันยืนอยู่ทำไรจะทำอะไร
เอื้อมติดกล้องผม
อ๋อจะได้ balance
ไปเดี๋ยวยองยอง
แฟงมันร่วงเลย
เฮ้ยหลุดเรือเต็มเรือเลยว่ะโหด พี่จะเป็นคนดังแล้วนะ ช่องBungPachara
ไอโบแน่เลยว่ะตัวนี้
ผู้ติดตาม15 คนแล้วนะ
<laughs> เพิ่ง unsub ไป1คนเมื่อวานนี้ฮะ เหลือ14แล้ว
ดูแม่งไล่กัดไม่ติดอ่ะ
นี่เอาดูดิแหละ
มันแข็งวะ
ไอโบแน่นอนภูมิตัวเนี้ย
ใช่ไหมฮะ
สีขนเว้ย
ขังไว้เลยไหมฮะ
โอ้ยมีไซส์
สวิงสวิง แป๊บนึงครับ
อะไรอ่ะโบอ่ะ
แรงแรงแรงสวิง
ไอโบแบบว่าเริ่มแรกอะเริ่มต้นอะ
โบเบ้
พี่จะเกเรอ่ะ อ่ะ ปลาเผาปลาเผา
รารารา
ใส่ดี เออ ทั่วเลยอ่ะ เออเกือบแล้วไอ้สัตว์เกือบตัดแล้วกู ได้สวยแฟง
อืม
ขยับป่ะพี่ เดี๋ยวจะได้เก็บขึ้นมา โอ้ยอะไรเต็มเต็มไปหมดเลยเนี่ยแป๊บเดียวเอง
อืม
เหลือเต็มเรือเลย
คันศิลาแม่งแข็งไปหน่อย ใช่ไหมพี่ กะมาตกปลาช่อนเหรอพี่ คือขนแม่งปลาฉีกหมดสิ มันต้องเจอทูน่าพี่ ต้องไซส์ นี่นะ มันเล่นได้ภูมิมันเล่นได้อย่าไปนี่มาก
แต่ข้าก็ไปเล่นสะพานแล้วเนาะไม่เห็นเป็นไรเลย
เออเล่นได้
มีใหญ่กว่านี้อีกไหม
เก่งภูมิ
เต็กซ่า กับการลงเรือ ไม่มีใครก็ทำกัน
เข้ายังแฟน เข้ายัง
อะไรเข้า
ตัวที่มึงเยอะอยู่
เฮ้ยแฟงฝูงขึ้นแล้วเอาดิ
โอ้โหมึงดูด้วยกูทำอะไรอยู่
ทำไกล
โอ้ยฝูงก็ขึ้นตรงนี้ก็กิน
วอลโบตัวนี้ดีกว่า
อืม
ตอนนี้แตกเป็น3ฝูงอีกแล้ว
โบโบ
เฮ้ยตอนนี้สีขนใหญ่สุดก็กูนะ
เรื่องของมึงเหอะ
ดูดิตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่า มีแนวโน้มมันจะใหญ่กว่านะ
ขึ้นมา ไอ้สากเกี่ยวข้าว
ขึ้นมาแล้วจ้า อะไรเอ่ย อุ้ยขนก้ม ตัวเบลอเลย เนี่ยตัวใหญ่กว่าครั้งที่แล้วอีกพี่บน
โตขึ้นน้องโตขึ้น
พอกันแล้วเฮ้ย ไอโก้ อีกแล้ว
เฮ้ย เชี่ยเลย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่แล้วน่าจะขนกลมแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ภูมิอ่านเร็วๆป่าขึ้นอยู่นู่นพี่จะไปแล้วเร็ว
โอ้ยพี่โบน ไว้ก่อนเลย
เร็วภูมิเร็วคนอื่นเขารออยู่ โอ้
โอ้ยโดนตอนโดนกาลีซีก็ไม่บอก
ภูมิ ถ้าติดแป๊บนึงครับผมหย่อนเหยื่อถึงพื้นอ่ะ มันน่าจะยังเยื่อไม่ขึ้น
ว้าย
ภูมิอัดไปแล้วก็ดูปลาที่มันขึ้นไป ผูกเลย
นี่เลยดิแล้วโดนเปียมีไซส์หน่อย
กลางน้ำไปดิตัวนี้
แต่นี่มีเปียไหมพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยศิลาตัวเดียวกับกูเลย
ใจเย็นนะพี่ดา
โอ้ยเห็นเงาแล้วลงไปแล้ว
เอางี้ป่ะพี่ว่าผมว่าใครขึ้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันเลย
อะไร
อะไรอ่ะ
ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะไอ้สวิงสวิง
เฮ้ยสวิงสวิงสวิง
โซโซโซ
โต๊ะยักษ์ สปีชีส์ภูมิ ถึงว่าไม่แรง
แม่งแดกสีเขียวว่ะพี่
โคตรหล่อ
ผมเคาะสีส้มตั้งนานไม่แดก เปลี่ยนสีเขียวปุ๊บแดกเลย
เนี่ยของกูสีส้ม
ของมึงไอโซด้วยไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกระหน่ำ
โอ้ยประดับบารมี ยอดขายเพิ่มขึ้น
ถล่มทลาย
โอ้ยฟันแม่งโหดเหมือนกันนี่หว่า
เอารูปหน่อยเปล่า เอาปลาลงหน่อย
เหมือนกันโซ
เออว่าแล้ว
ไซส์เดียวกันปะ
โซคู่
โซเหมือนกันแน่เลย
ผมถ่ายว่าโซคู่ถ่ายว่าถ่ายป่ะถ่ายป่ะ ดีป่ะเนี่ย
เก่าเว้ย
เอามุดเหรอ ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน
เนี่ยมันยังดึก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 
ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน
เอางั้นก็ผมก็มีสิทธิ์แล้วแหละ
0.6ดูดิพลัง 0.6
เอาเว้ยเอาเว้ย ไม่ไปแล้ว
แฟนก็จะได้ต่อช็อคใหม่เว้ย ไอ้ภูมิตัวของกูรู้สึกเหมือนจะใหญ่กว่าประมาณกรัมนึงว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
กุศลาจัดไป
จัดไป
ขอทำเดือน
ปั๊มเลยสัตว์
ไม่ใช่เอาแต่ปลาอย่างเดียว
ไอ้โซะเหมือนกันเลย
เฮ้ยภูมิ
นี่มันหลุมไอ้โซะนี่หว่า
ที่ปักหมุดเลยหลุมไปโซะ
แฟงหินมีไม่เอาใช่ไหม
มีด่านตลอดพวกเนี้ย ถ้ามันกิน มันมีไปทั่ว อยู่ด่านเนี่ย
อ๋อ
เป็นไงผม เหมือนปลาจะแห้ง เหลือเชื่อ
หึ
เข้ากู
กูเชื้อติดเป็นปากหมาเลย ใส่ไม่ถูกใจพี่
ไม่แดก
เนี่ย ปลาแช่ด้วยแบงค์กูจะเอาเบ็ดปักไว้ข้างหลัง
พอเปลี่ยนเหยื่อก็กินเลย
ตกไม่หมดไม่ต้องไปไหนนะวันเนี้ย
<coughs> เออพอเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บแม่งเอาเลย5 กรัมเว้ยภูมิ เออ5 กรัมทุกไม้เลยเนี่ย กูถอดเบ็ดจิกออกเลยใส่3ทางตัวเดียว
กินแล้วเนี่ยวุ้นปลาที่มันกินแล้วเนี่ย
อืมอือหือ
โอ้โห
เฮ้ยไปไปมาไอ้นี่ก็โบ้เหมือนกันนี่หว่า
โอ้ฝั่งนี้เต็มเลย
โอ้ศิลา
อะไรวะ
มึงก็ค่อยขยับได้ไหม มึงขยับเร็วกูจะล่วงตลอดเลย
ล่วง จะล่วง
มึงขยับตัวทีกูจะล่วงทีไอ้สัตว์
ปลามันแห้งแล้วพี่ต้องรีบ อยากให้น้ำพี่ขึ้นมาข้างบนเลย
โอ้ มีไซส์
น้ำพี่อันไหนพี่พวกลิปตันเหรอ ถึงแล้วผมแม่งมาก็ช่วงเช้าเลย
เฮ้ยโดน ร่องน้ำเรียบเหมือนเดิมอีกแล้ว น่าจะเป็นสีขนอะ
สีขนเหรอ จริงไหม
ไม่ใหญ่อะ
ของมึงสีขนใช่ปะมันก็เป็นสีเหยื่อ
สัส เพิ่งรู้ตัว เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเพิ่งรู้ตัวเลย
อะไรวะ ยะ
ตอนแรกก็ว่าจะเป็นสีขนแหละ ตอนนี้มันกลายเป็นสีเสียดแล้ว อ๋อ
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เอา ร้อย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。